How you like that? Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now.
Nike FC Present ภูมิใจเสนอ ฟุตบอล Multi Universe ท่องจักรวาลไปด้วยกันในโลกของฟุตบอล นี่แน่ตึ๊บเอาเลยจะไป นี่แน่ ที่ไหนสักที่ที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ โอ้ถ้าเป็นแบบประธานเป้นะคะเราก็จะเป็นยังไงนั่นเนี่ยนี่คือดีเลย นี่แหละประธานเป้ดีที่สุดเลยนะเนี่ย ผมไม่ต้องหรอก หากว่าจะเป็นอย่างนี้ ผมต้องบอกว่าโรนัลดินโญ่นะผมเป็นรุ่นเก่ามาก่อน เอาเหรอคะ <laughs> นี่ถ้าเป็นแบบเอาตีเอา Multi Universe ล่ะคะอ่ะถ้าจะเป็นยังไงล่ะคะ โอ้โห ก็มาดิมาจากไปมีวิธีหลายอย่างเลย จัดไป โอ้โห คนนี้ยังดูอึ้งเลยครับผม โรนัลดินโญ่ปะเนี่ย เอ้า คุณเป็นใครเนี่ย เป็นประธานเป้หรือโรนัลดินโญ่นะคะ นี่คือยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลแบบฟุตซอล ระหว่างโรนัลดินโญ่กับประธานเป้ อุ้ย นี่ไงลูกบอลนะจ๊ะ เอาเลย เอาเลย ลองเลยลองเลย เอาอย่างนี้สินะอะจึ๊บนี่โชว์สเต็ปหนึ่ง อย่างรุ่นเก่าวะ ประธานเป้มาสิอะจึ๊บนี่เนี่ยที่จะจึ๊บจึ๊บจึ๊บมาสิครับ เอาโรนัลดินโญ่ไหมโรนัลโดอาร์ไนไหม โตเกียวญี่ปุ่น2002ว้ายไปเร็ว เอาไปไหนละลูก โอ้โห อุ้ย เราเป็นโรนัลโดในตอนยุค 90 เลยไหมหากมาบอกไว้ก่อนนะ ก็ลองดูสิ จืบ ไอ้ทำอะไรกับผมเนี่ยนี่ไงมันโอสคูดีถ้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดอ่ะเอาเหรอ สวัสดีครับโอเคเยี่ยมเลยยิ้มกระชากใจเลย อะจืบ นี่เนี่ย ลูกบอลหายไปไหนเนี่ยอย่าเพิ่งเล่นนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่คือลุงของผมนี่คือลุงของผมมันตำนานจริงๆโอ้โหโดนอเล็กซ์มอร์แกนอีก นี่แน่อะจืบวายมอร์แกน อ้าวพายายมันไปไหนเนี่ยเฮ้ยฟิลิป นี่แน่จื๊บนี่ใช้กระบวนการท่าเอามาจากไหนเนี่ย YouTube ไง <laughs> ยังเล่นมุกเหมือนเดิม นี่แน่ จื๊บนี่ จื๊บ นี่พี่โดหนึ่งพี่โดสองอัพ สู้ โอ้โห จึ๊บจึ๊บเอ้ย เอ้ยโดนไปแดง ห้ามเอาตัวละครสมมุติฐาน นอนไปก่อนเลย <laughs> โอ้โห ชิวเลยมั้ง นี่แน่จื๊บ ท่าเนี่ยมาจาก YouTube นะครับโอ้โหไม่ทำท่าก็ดีแล้ว จึ๊บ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 นี่แน่จึ๊บนี่จึ๊บนี่จึ๊บ นี่สับปะรดสับปะรดไปเลยแม่ง นี่แน่ นี่ยิงแล้วโอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยนั่น มันยุค60 70เลยนายทำอะไรกับปุ่มสวิตช์กูเนี่ยเฮ้ย นี่มันเกิดเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยทุกคน ถ้าเป็นนกน้องอย่างนี้ นี่แหละคือดาวรุ่งของเราทำให้เป็นปีศาจได้ ลองดูสิครับ อะจืบ โอ้โหไฟไหม้ตบหนึ่งอะจืบแหมใครวะนั่นน่ะ จ้องจะเล่นคุณอยู่
ใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผม เย่